งามแท้เด้ ขอหน่อยนะคะ โอ้ย สวยงามมากเลย
นั่นเรือ ดูเรือสิ ฟิลิป ให้ยืมนะ นั่นนี่ถ่ายมาจากฝั่งนี้หน่อย มันอยู่เมื่อกี้นี่น่ะ
หมูก็ได้
เขามีเวียนเทียนเหรอวันนี้
มื้อนี้เวียนเทียนนี่เนาะ อุ้มเนาะ อิม มื้อนี้เวียนเทียนไหนเนาะ อ้าว ก็ได้ใส่ขาสั้น
แม่ครับ วันนี้ถ้าไม่มาต้องมาล่ะ
เอามาเก็บดอกบัววันพระไงลูก
น้ำน่ะ ตะติ๊กเต็ด ตะใส่เบ็ดใช่ไหม
อ่ะ มาโบ มาโบ
มาใส่
แม่นลีนะ มามันนะ ไม่ไปถึง ไม่ไปถึง ไม่ไปถึง
ไปถึงหั่นนะ
เอาอันนี้
แล้วก็สิมาเอามาโบซั่น
มีได้สักดอก แก่หนองไผ่สิจ้า
ดีมาตอนเช้า ถ้ามาตอนแลงให้สุรฮุก ค่ำๆ เนี่ยสารบัดนี้
ฝั่งนู้นน่ะเยอะมากเลยน่ะ ตรงเถียงอ่ะ
ยังเบิ่งบ่ล่ะ
เออ ว่ะ มันรกว่ะ
โคตรคนนี้ โอ้ย บ่เป็นตาว่ะ ทางคุณก็คือสิเอาล่ะ
เว้ยนะ ดอกฝั่งนั้นนะ
งามเนาะ ป้า คืองามแท้
สวยแท้ ดอกบัวขาวนะ
เออ มันกับภาพวาดนะ ป้า ปานนี้แสดงว่าน้ำ
แม่มาทางนี้ทำไม
เอ้า ก็เดินมาเลย น้ำเย็นดี
กลับบ้านหรือเปล่า
เออ ก็ทางกลับบ้านไงลูก
แล้วเราต้องเดินไปทางนั้น
มาทางนี้แหละ ไป ทางนี้ก็ทางไป นี่ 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 ทางนี้ เฮ้ย นะ ทางไปนะ
เยอะยากเนี่ย
ก็กลับบ้านแล้วเนี่ย แต่ฟิลิปนะ
น่ะ ปะนี่มาโบนะ
เอาแม่ มันน้อย ขนาดดอกนะ นะเว้ยนะ มานะ แม่นะแม่ หน้านี้ดอกจะไม่เยอะ ต้องเดือนหน้า ดอกเพิ่งเริ่มเยอะ เพิ่งเข้าหน้าฝน เขาก็เข้าหน้าฝน
ดีนะนี่ เข้ามาตอนเช้า มาตอนแลงแห้งแห้งแห้งบ่เป็นตา
ไม่ ตอนเช้ามันจะสวย
เออ ถ้ามาตอนแลงมันสิงาม
นั่นน่ะ ดอกโบแล้วนะ
อยู่ไกลจะเรียกกันแม่นก็เด้อ
กล้ายา เดือนหน้าเขาก็รกแล้วยา ต้นกล้าเริ่มยาวแล้ว ได้ดอกเดียวยา <laughs> ดอกโบพี่อ้อ ออกอยู่แต่มันเอื้อมไม่ถึง กาเขียวเลยยาเวิร์ดจะเห็นบอ หอมมากเลยดอกบัวเนี่ย ดมก็จะให้สิโรดมดอกบัวบานนี่คำหอม กาเขียว โอ้ นะดอกบัวบานนะอิ่มนะฟังนั่นอิ่ม เอามาเด็กขั้นหุ้ม โอ้ยมาเด็กขั้นหุ้มตีนกัน ย่างก็ละโอ้ ตาบอลโอ้โอ้โอ้ตกขนาดระเบือ ไปละอายาหอมอันอิ่มเขาเอ็ดมังจะดุงระเบ้อยา เขาเอ็ดมังตึกจะดุงระเบ้อยา